ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ครับ สบายดีเอฟซีทุกท่าน เข้ามาชมช่องน้องอาเนยเนาะพี่น้องเนาะ ที่พอน้องอาเนยก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งหยังเนาะ ตามมาเลยพี่น้อง คุณพี่น้องเอ้ย ผู้ควันขาวก้นพูน <laughs> ดอกไผ่เกือกดินพี่น้องเอ้ย
ขายมาลัยพรพี่น้อง
<laughs> โอ้ น้องคำเพิ่นเก็บดอกไผ่พี่น้องมาคุ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ดอกไผ่มาลัยพร
<laughs> มันปล่อยไผ่เนาะ มันดอกไผ่
เงินมาเก็บอันนี้
อันนี้คือหนุ่นคือหยุ่งพี่น้องเอ้ย
เก็บเงินหนุ่นสะดังนี่
<laughs> ควันมันกุ้มพี่น้องครับ พี่น้อง เขาน้องอาเนยขึ้นไปเขย่าลงมากิน มันเอาควันทั่วดินพี่น้องเอ้ย พวกเป็ดมันไล่กันได้
<laughs>
ควันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มานี่ก็น้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ย มันควันมาน้องทงเทง
ปลาลุง
เข้าขนตายาวแล้วเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนตาแล้วผลยาวมันเข้าตาเลยพี่น้อง ควันกุ้มพี่น้อง ก็แดดกล้ามันควันเนาะ ขึ้น เก็บงิ้วครับ คือนุ่นพี่น้อง แต่สิมีไผเนาะ จักบ่ฮู้เด้อ โอ้ น้องกิ๊กขึ้นเก็บไปเนาะ ควันกุ้มปลาลุงเอ้ย มันคืองิ้วเนาะ แล้วน้องเนยเพิ่นสิว่าหยัดหมอนพี่น้องเอ้ย เขายังบ่มีหมอนเพิ่นว่า หยัดหมอนหมูนเนาะ ไอ้หมอนต้องต้อนรับน้องพาคิน
พาคินบ่
อาคิน
อาคิน
อาคิน พี่น้อง ควันเขาดัง มาอัดดังเด้อ เก็บก่อนอย่าเก็บ <laughs> เขาดังเราเนาะ ควันมันลงทงเทงพี่น้องเอ้ย มันคือจี้ฮะ เต็มเบิดหลังคาบ้านพี่น้องพุ้นนะ โอ้ อยู่หลังคา ขาวก้นโพนพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ยังกิ๊กกี้มันเก็บพี่น้อง จนขาวหมดอยู่หลังคาเนาะ กางเกงพ่อใหญ่มาปะยัง ตกลงนะกิ๊ก กางเกงพ่อใหญ่จ่อยนะ มาคู่ทิมเบิดเลยคือว่าบ่ได้พุ่นนะ หมักงิ้ว หมักองุ่นอนน นุ่นโลเล็กโลพนักกว่ากัน บ่กิ๊ก นุ่นโลเล็กโลพนักกว่ากัน <laughs> ไผบอกว่าเล็ก ก็ซ้ำกันได้อย่างละโลเว้ย ไม่เชื่อเล็กนักกว่า <laughs> โอ้เนาะ ควันขนาดเลย ยังบ่ได้พอสองสอบเท่านั้น เก็บมันได้สามสอบเด้อ <laughs>
ย่ามันหิวเบิดก่อนอยู่
ก็ให้มันได้สามหาร โอ้พี่น้อง ควันแห้ง
ควันดังพี่น้องเอ้ย
อัดหูดังหายใจบ่ได้เลย
กำลังเป็นหวัดพอดี หายใจก็อัดดังพอดีใจขาดตาย
<laughs> สั่นลงมาในคาวกุกโพกลงมาควันกุ้มลง
เรื่องนี้นะของง่ายนะ
มันบ่ห้าวเกินดิ
เพราะ พอดีเลย
อันนี้ มันพอดีกาบเขียวพอดีปอกง่าย พี่น้อง คืองิ้ว ก็ไปยัดเสื้อแล้วก็นอนได้นิ่มพี่น้องเอ้ย ยัดหมอนก็ได้เนาะ
มันเสียป่ะไฟนี่นะ
เสียแล้วนะ
ป่าลุงตอนนี้พ่อน้อง อาเนยกำลัง ขับรถไถออกไปแก่ถ่านอยู่หน้าป่าลุง ผู้
จ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง แล้วทาน ตกแรกก็ไปบ้างไข่
น้องอาเนยกำลัง ขับรถไถปะลุง
เอาทานพี่น้องเอ้ย เอาดังไข่ให้แม่
โอ้ เอาถ่านไปต้มน้ำฮ้อนให้แม่น้องอาเนยปะลุง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดหน้าแล้วปะลุง แนมเห็นเถียงหน้าเลย อันนี้ก็เป็นสวนมันเขาเจ้าเนาะปะลุงเนาะเขาเจ้า ปลูกสวนมันเนาะปะลุง ปลูกบักใหญ่ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าแล้วปะลุง กล้องสั่นกล้องเส้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุง เพราะว่า น้องกิกกี้ก็เป็นมือกล้องเนาะอยู่เทิงรถไถรถไถมันก็เร่งไวแล้วก็คุ้มก็หลายพร้อมปะลุง ทางเมือนา นี่ พื้นพ่อน้องอาเนยปะลุงอันนั้นก็เตาเพิ่น เพิ่นกำลังสิถอยรถเข้ามาเอาปะลุง นี่ถ่านเพิ่นกับปะลุง เรียนกันใส่ละอยู่มีแต่สอบใหญ่ๆปะลุงเอ้ย อันนี้ก็คือเตาเพิ่นเนาะอู้ ปะลุง เฮ็ดพ่อน้องอาเนยเฮ็ดคักกะลีปะลุง ฮู้อันนั้นมันเนาะฮู้แพ้วมันเนาะพ่อน้องอาเนยเอาไม้สาบใส่เลย โอ้ อันนั้นก็เป็นทงไห่ทงนาเฮาเนาะปะลุงไก่พญจ้อยก็หุ่มมาใส่แซวๆอยู่ ผู้ปะลุงไก่กับพ่อไก่ผู้
ฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้อง
กำลังสีคนปะลุง
เอาถ่านขึ้นก่อนพี่น้อง
มีแต่สอบใหญ่ๆ
ได้สอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อัน12ครึ่ง
สองครึ่ง โอ้ไก่อะ
ไก่กระลายพี่น้องเอ้ย ไก่ไม่จ้อย ต้มสักโตมาแรง
น้องอเนยกำลังเอาถ่านขึ้นรถปะลุง
ถ่านไปดังไฟต้มน้ำร้อนพี่น้อง ลงไว้ตั้งแต่เพิ่นท้องหมดแหละ ไปปลูกมันปลูกนั่นปลูกนี่ พอบุขาดใส่พี่น้องไว้ถ่านกัน ลงไว้กัน มีอย่างอยู่ ครอบครัวใหญ่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง
ไก่พญจ่อยก็หลายหลาย เห็นผู้เจ้ามาเลยแล่นใส่สนั่นเลย กำลังคนถ่านปะลุงเลย ขับรถไถออกมาแก่เอาถ่าน ถ่านก็หลายเติบมีแต่สอบใหญ่ๆปะลุง โห
โอ้
ควมเลยอันหนึ่ง
เนี่ยพี่น้อง
อย่าซ้ำปะลุงเลยอันหนึ่ง ไม่พื้นเพิ่นอันนี้ก็พื้นเพิ่นเนาะปะลุง เงียนลงเตา มีแต่ไม้คักๆปะลุงเอ้ยถ่านพ่อน้องเนยกะ มีแต่ไม้คักๆเลย โอ้ ถ่านพ่อน้องเนยมีแต่ไม้คักๆเด้อปะลุงเอ้ย ดังกระติดไว้แตกตึมๆถ่านพ่อน้องเนยนะ โอ้ เกือบเต็มปะลุงเอ้ย
เต็มโพดเนาะ
เบิดแล้วบ่ เกือบเต็มยังเหลือ3สอบกะเต็มรถไถหนึ่งปะลุงถ่านพ่อน้องอเนย
กล้าขนาดนั้นเก่งเนาะ
เพิ่นว่ากล้าขนาดเลยเพิ่นว่า ตอนนี้ก็คนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลุง กำลังสิพากันเมื่อตอนนี้ก็
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะได้อำลาพาจากพี่น้องไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนยนะพี่น้องเด้อสบายดี